สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมพี่เปรมโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโกโกโคเรรังสิตเหมือนเดิมครับและแน่นอนครับตอนนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนั่นเองครับ และด้านหลังของผมณตอนนี้นะครับก็คืออาคารสอบที่นักเรียนจะใช้สอบประเภทงานกิจการ บริการวงเล็บ2นั่นก็คือเพศหญิงในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับสำหรับคนที่เตรียมตัวมาสอบในรอบนี้นะครับที่นี่นะฮะมหาวิทยาลัยเราจะใช้พื้นที่สอบในการสอบตั้งแต่วันที่2ถึง5พฤษภาคม ส่วนหลังจากนั้นจะเป็นการสอบที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ สำหรับคนที่มาสอบที่นี่อันดับแรกก็ต้องมาตรวจสอบรายชื่อบริเวณใต้อาคารที่อยู่ด้านหลังของผมหลังจากนั้นก็จะ มีเจ้าหน้าที่นะครับประกาศรายชื่อให้เข้าเป็นรอบๆซึ่งพรุ่งนี้จะมีทั้งหมดอยู่4รอบต่อวันเหมือนเดิมนะครับซึ่งการสอบในครั้งนี้นะครับประเภทงานบริการหญิงโควต้าทั้งหมด 3,188 คนแล้วก็โควต้าสำหรับผู้ที่จ่ายเงินแล้วในรอบนี้มีทั้งหมด 15,991 คนครับ ก็ขอให้ทุกคนวางแผนแล้วก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของการเดินทางนะครับสำหรับคนที่นำรถยนต์ส่วนตัวมาแนะนำนะครับหลังจากที่เข้ามาบริเวณตัวอาคารเสร็จแล้วเนี่ยให้ นำรถยนต์ไปจอดบริเวณด้านหลังอาคาร1นั่นเองนะครับถ้ามองอยู่บนบริเวณด้าน มือของตัวผมเองนะฮะอยู่ ขับตรงออกไปนี่นะครับด้านหลังเนี่ยอาคารจอดรถนะครับ
เดี๋ยวจะพาทุกๆคนเข้าไปดูบริเวณที่ติดประกาศรายชื่อเพื่อเตรียมตัวก่อนเข้าห้องสอบกันนะครับทุกคน
ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณหน้าบอร์ดที่จะตรวจรายชื่อของนักเรียนทุกคนในวันพรุ่งนี้เป็นที่เรียบร้อยครับซึ่ง2บอร์ดนี้จะเป็นการตรวจสอบรายชื่อคนที่ได้สอบตั้งแต่วันที่2นะครับจนถึงวันที่5พฤษภาคมแน่นอนครับทุกคนต้องมาตรวจสอบรายชื่อก่อนที่จะไปลงทะเบียนและก็เข้าห้องสอบจริงนั่นเองครับ รายชื่อทุกคนจะติดอยู่ทั้ง2บอร์ดนี้รอบ1รอบ2รอบ3และรอบ4ครับส่วนตอนนี้เจ้าหน้าที่มาติดป้ายประกาศแล้วนะครับว่าให้ลงทะเบียนที่ชั้น4และสอบห้องที่3ครับ ซึ่งแน่นอนครับถ้าใครหาบอร์ดนี้ไม่เจอนะครับบอร์ดนี้จะตั้งอยู่บริเวณอาคาร1นะครับตรงชั้นล่างฮะ หลังจากที่ทุกคนเดินทางเข้ามาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะชนกับหน้าอาคาร1เลยก็ตรงเข้ามาสู่ใต้อาคารเกือบๆอยู่ตรงบริเวณกลางอาคารครับให้ทุกคนมาตรวจเช็ครายชื่อให้เรียบร้อยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงเท่านั้นแล้วก็บัตรประจำตัวผู้เข้าสอบสำหรับคนที่ลงทะเบียนทั้งในรูปแบบ เลขที่หนังสือเดินทางแนะนำให้ติดหนังสือเดินทางมาเผื่อด้วยนะครับแล้วก็ห้ามพลาดในเรื่องของการเผื่อความพร้อมเรื่องของการเดินทางครับก็ขอให้ทุกคนทำให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตการไปทำงานเกาหลีใต้แบบถูกต้องตามกฎหมายและวันนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ